สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเบนอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยของคมนาคมค่ะ ในเรื่องของประเภทของการคมนาคมนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนไปนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักประเภทของการคมนาคมค่ะ และยานพาหนะประเภทต่างๆค่ะ แต่วันนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปเริ่มเรียนนะคะ วันนี้ครูเบนก็มีนิทานมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมจะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องไปอย่างไรดีนะ เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยพี่หลี
ไปอย่างไรดีนะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตา วันนี้ดีใจหลายหลาย พรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า พ่อยืนยิ้มเพล่เก๋ไก๋ พวกเราจะไปอย่างไรดีนะ รถไฟ รถทัวร์เรือดี รถไฟฟ้า แท็กซี่ เครื่องบินลัดฟ้า รถไฟฉึกฉัก ฉึกฉัก ปูนปูนช้ามาก ไม่ไปละจ้า รถทัวร์แป้นแป้นปานปาน อุ๊ย ช้าเหมือนกัน ไม่ไปละจ้า นั่งเรือลอยน้ำละล่อง ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ไม่ไปละจ้า รถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่ ไม่มีไม่มีไปบ้านปู่ย่า เครื่องบินบรือบรือไว้ไว วิแพงเกินไป ไม่ไหวละจ้า ปิ๊งปิ๊งพร้อมกันทุกคน งั้นไปรถยนต์ของเราดีกว่า ลูกๆนั่งเบาะข้างหลัง พ่อขับแม่นั่งข้างพ่อข้างหน้า บ้านปู่อยู่ไกลหรือเปล่า กะดูคร่าวๆสี่ชั่วโมงกว่าๆ ทางกว่าสามร้อยกิโล โอ้โห โอ้โห ไกลเหมือนกันนะ ถ้าไปรถไฟฉึกฉักใช้เวลาสักหกชั่วโมงกว่าๆ รถทัวร์ไม่ต่างกันนักใช้เวลาสักห้าชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไปเครื่องบินเร็วดีห้าสิบนาทีถึงบ้านปู่ย่า รถยนต์ของเรานี่แหละได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า ขับมาเกือบห้าชั่วโมงพ่อขับรถตรงไปรั้วข้างหน้า รั้วกระถินเขียวเขียวสดสดชะลอจอดรถหน้าบ้านปู่ย่า ใต้ต้นมะขามเทศใหญ่บนแคร่ไม้ไผ่นั่นไงปู่ย่า พ่อแม่ไหว้ย่าไหว้ปู่หลานหลานนั่งคู่กราบปู่กราบย่า ปู่ย่าอารมณ์ดีดียิ้มแย้มตาหยีถามหลานหลานว่าคืนนี้จะนอนกับใครหลานตอบเสียงใส นอนกะปู่กะย่า
นิทานจบแล้วนะคะเด็กๆ จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าในนิทานมียานพาหนะอะไรบ้างคะ รถไฟ รถยนต์ เครื่องบิน มีอะไรอีกคะ รถไฟฟ้า รถแท็กซี่ รถเมล์ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าประเภทของการคมนาคมมีด้วยกันกี่ประเภทคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสามประเภทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าแต่ละประเภทมีอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูการคมนาคมประเภทแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ประเภทแรกคือการคมนาคมทางบกค่ะ เราก็จะใช้การเดินทางบนท้องถนนนะคะ เราไปดูยานพาหนะกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ภาพแรกเด็กๆเคยนั่งกันหรือเปล่าคะอ่า หลายๆคนก็เคยนั่งนะคะ ใช้เดินทางไปในที่ต่างๆได้ เรียกว่ารถอะไรคะ รถยนต์ รถยนต์ของครูเบนมีสีอะไรคะเด็กๆ สีแดง มีทั้งหมดกี่ล้อเด็กๆทราบไหมคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ล้อ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ รถยนต์ อ่า อันนี้รถอะไรคะ เด็กๆหลายคนน่าจะเคยคุ้นตากันอยู่นะคะ เรียกว่ารถอะไรเอ่ย รถจักรยานยนต์ค่ะ หรือบางคนก็เรียกกันว่ารถเครื่องหรือว่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ รถคันนี้ของครูเบนสีอะไรคะ สีเหลือง เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ รถจักรยานยนต์ อ่าต่อมาคันนี้ เด็กๆหลายคนต้องเคยขี่แน่ๆเลย เขาเรียกว่ารถอะไรคะ จักรยานเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ จักรยาน มาที่รถคันนี้ค่ะ มีใครเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าคะ รถคันนี้นะคะ เขาไว้บรรทุกสินค้าต่างๆค่ะ เขามีชื่อเรียกว่ารถบรรทุก เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนอีกรอบนะคะ รถบรรทุก อ่ามาที่ภาพต่อมาอู้รถคันนี้สีสันสดใสมากเลยค่ะ ใครเคยนั่งบ้างหรือเปล่าคะ รถคันนี้นะคะ จุคนได้เยอะมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่ารถโดยสารประจำทางค่ะ หรือบางคนก็เรียกว่ารถทัวร์ เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ รถโดยสารประจำทาง มาที่ภาพต่อไปเลยค่ะ รถคันนี้มีเสียงด้วยนะคะ เสียงจะดังปูนปูนจึกจักจึกฉัก อ่า พอจะนึกกันออกไหมคะว่ารถอะไร รถไฟนั่นเองค่ะ รถคันนี้ก็จะใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานหน่อยนะคะ อ่า เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ รถไฟ เรามาต่อที่ประเภทของการคมนาคมประเภทที่สองกันเลยนะคะ นั่นคือการคมนาคมทางน้ำค่ะ การคมนาคมทางนี้นะคะ เราก็จะเดินทางกันทางน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยานพาหนะกันบ้างดีกว่าค่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆทราบไหมคะมันคือยานพาหนะอะไรเอ่ย เรือพายนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเด็กๆจะนั่งเรือพายนะคะ เด็กๆจะต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะคะ และก็ควรสวมเสื้อชูชีพด้วยนะคะ เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ เรือพาย ภาพต่อมาค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคือเรืออะไรคนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เขาเรียกว่าเรือเฟอร์รี่ค่ะ ไว้สำหรับนะคะ นั่งข้ามเกาะค่ะ นั่งข้ามเกาะไปทะเลนะคะ พูดพร้อมตามครูเบนนะคะ เรือเฟอร์รี่ มาที่ภาพต่อมาเลยค่ะ เรืออะไรเอ่ย อยู่ข้างใต้น้ำลึกมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าเรือดำน้ำค่ะ พูดพร้อมตามครูเบนนะคะ เรือดำน้ำ ต่อมานะคะ เป็นประเภทของการคมนาคมประเภทที่สามค่ะ ก็คือการคมนาคมทางอากาศนั่นเองค่ะ จะเป็นการเดินทางอยู่บนท้องฟ้านะคะ ไปดูยานพาหนะกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆหลายคนน่าจะรู้จักกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เครื่องบิน เครื่องบินนะคะ ก็ไว้เดินทางไปที่ไกลๆ อย่างเช่นไปต่างประเทศ หรือไปจังหวัดที่อยู่ไกลมากๆเลยค่ะ เราก็จะใช้เวลาเดินทางไม่นานนะคะ เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ เครื่องบิน อ่า อันนี้เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าคะว่ามันคืออะไร เขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์ เด็กๆพูดพร้อมตามครูเบนนะคะ เฮลิคอปเตอร์ มาที่ภาพต่อมาเลยค่ะ โอ้ สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ มีทั้งสีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเขียว เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าคะ เขาเรียกว่าบอลลูนค่ะ เป็นการเดินทางสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วค่ะ พูดตามครูเบนอีกครั้งนะคะ บอลลูน ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับประเภทของการคมนาคมทั้งหมดสามประเภทแล้วนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มาดูประเภทแรกกันเลยค่ะ คือทางไหนคะ การคมนาคมทางบกค่ะ แล้วประเภทที่สองล่ะคะ ทางไหนเอ่ย การคมนาคมทางน้ำค่ะ และประเภทที่สามล่ะคะ การคมนาคมทางอากาศนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะ ครูเบนก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ เกมของครูเบนวันนี้นะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันแยกยานพาหนะนะคะ ว่าอยู่ในประเภทของการคมนาคมประเภทไหนนะคะ ว่าจะอยู่ในประเภททางบกทางน้ำหรือทางอากาศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ รูปอะไรเอ่ย จักรยาน เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าจักรยานอยู่ในประเภทการคมนาคมทางบกทางน้ำหรือทางอากาศคะ อ่า เราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ อยู่ทางไหนนะคะ ทางบกเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่สองค่ะ รูปอะไรเอ่ย เรือดำน้ำ เรือดำน้ำอยู่ทางไหนดีคะ อ่า ไปดูเฉลยกันเลย ทางไหนนะคะเด็กๆ ทางน้ำ โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่สามค่ะ รูปอะไรคะ เครื่องบิน เด็กๆคิดว่าเครื่องบินอยู่ทางไหนดีคะ ทางไหนดีนะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ คือทางอากาศนั่นเอง ต่อมานะคะ รูปที่สี่ค่ะ รูปอะไรเอ่ย สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ รูปบอลลูนนั่นเองนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าบอลลูนอยู่ทางไหนคะ ทางไหนนะคะ อ่า ทางอากาศเก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ รูปที่ห้า อันนี้รูปอะไรเอ่ยคะ สีแดงๆเนี่ยรูปอะไรคะ รถยนต์ รถยนต์อยู่ทางไหนดีคะ อ่ะเฉลยเลยค่ะ ทาง ทางบกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปสุดท้ายแล้วค่ะ รูปอะไรเอ่ย ยังจำกันได้ไหมคะ เรือพายนั่นเองค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าเรือพายเป็นประเภทของการคมนาคมทางไหนคะ บกน้ำหรืออากาศดีนะ อ่า มาดูเฉลยกันเลย ทางไหนนะคะ ทางน้ำ มีใครตอบถูกหมดเลยไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ กิจกรรมของครูเบนยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ครูเบนยังมีอีกกิจกรรมนึงค่ะ ครูเบนมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ว่าถ้าครูเบนอยากจะเดินทางข้ามเกาะ ครูเบนจะใช้ยานพาหนะอะไรดีเอ่ย ไปรถยนต์ได้ไหมคะ เอ๊ะ หรือเราจะไปเครื่องบินดี ไปยังไงดีคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เราควรจะนั่งเรือนะคะ เป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ มีใครตอบถูกกันบ้างไหมคะ อ่ะ ครูเบนมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ ถ้าครูเบนอยากจะไปซื้อของที่ตลาดเนี่ยค่ะ เด็กๆว่าครูเบนจะใช้ยานพาหนะอะไรดีคะ ไปใกล้ๆนี่เองค่ะ ขับเครื่องบินไปเลยดีไหมคะ อ๋อ ไม่ดีใช่ไหมคะ หรือครูเบนจะนั่งเรือไปซื้อดีคะ ใช้อะไรดีคะ อ่า สามารถใช้เป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าครูเบนอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศล่ะคะ อย่างในรูปนะคะ ครูเบนอยากจะไปประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆว่าครูเบนจะไปยานพาหนะและดีอะไรดีคะ หรือว่าเราจะไปรถยนต์กันดีคะ แต่ว่าก็จะใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ เด็กๆว่าเราไปยังไงกันดีคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็ควรจะนั่งเครื่องบินนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนที่กิจกรรมจะจบลงนะคะ ครูเบนก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ โดยคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ ยานพาหนะทางด้านซ้ายมือนะคะ โยงเส้นจับคู่กับประเภทของการคมนาคมทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันนะคะ ว่าคือรูปอะไรค่ะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ รูปรถโดยสารประจำทาง หรือว่ารถทัวร์นั่นเองค่ะ รูปที่สองค่ะ เครื่องบิน รูปที่สามค่ะ รถไฟ และรูปสุดท้ายล่ะคะ เรือ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง และก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถส่งได้ที่ครูประจำชั้นนะคะ คุณครูนะคะ หรือผู้ปกครองนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ค่ะ เพื่อดูใบงานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูเบนก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะครูเบนจะหากิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำใหม่นะคะ วันนี้ครูเบนก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย